คำว่าเตาบัตเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวันของเรานะครับแน่นอนว่าบาง ทัศนะของบรรดาผู้รู้นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเลยที่เขาเหล่านั้นจะต้องมีการเตาบัตกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเวลาพี่น้องครับแน่นอนว่าหากว่าเรานั้นได้กระทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นการละเมิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราได้ทำการอภัยโทษต่ออัลเลาะห์ ยอมรับความผิดแม้กระทั่งท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับ ในสิ่งที่เรานั้น ยอมรับกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เราอย่าเป็นดังอิบลิสที่มันนั้นฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ และไม่ยอมรับ ต่อความผิดที่มันนั้นโอหังไม่ยอมสุญูดต่ออัลเลาะห์ไม่ยอมสุญูดต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม นะครับฉะนั้นนะครับมนุษย์คนเรานั้นก็จะ แบ่งออกเป็นสองประเภทพี่น้องครับ ถ้าเราทำผิดแล้วเรายอมรับในสิ่งที่เราทำนั้น มันเป็นความดีสำหรับพวกท่านทั้งหลายแต่ถ้าหากว่า เราทำผิดแล้ว เราฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์แล้วแต่เรากลับดื้อดึงและไม่ยอมรับในความผิดที่เราทำนั้นเราก็ไม่ต่างอะไรกับอิบลิส พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลาย ที่รับชมรับฟังนะครับในค่ำคืนนี้ผมอยากจะให้เราทุกคนได้ให้ข้อคิดและบทเรียนว่า อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างอิบลิสกับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอาดัมทำผิด ยอมรับความผิด ขอดุอาร็อบบะนาซอลัมนาอังฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีน สารภาพบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้อภัยโทษกับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม แต่อิบลิสไม่ยอมสุญูดไม่ยอมกราบ ต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺนั้นได้สั่งให้กราบต่อท่านนบีอาดัมเพื่อให้เกียรติท่านนบีอาดัม นะครับแค่เพียงครั้งเดียวพี่น้องครับ ทำให้อิบลิสนั้น ถูกขับไล่ออกจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาครับ อิบลิสเนี่ยนะครับไม่สุญูดแค่เพียงหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ได้สุญูดต่อท่านนบีอาดัมหนึ่งครั้งเนี่ย เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ผมอยากจะฝากกับพี่น้องและตัวของผมทั้งหลายว่าให้เป็นข้อคิดว่า วันนี้มีคนไม่ละหมาดอีกมากมาย วันนี้มีคนที่ทิ้งละหมาดอีกมากมายถามว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องสุญูดต่ออัลลอฮ์กี่ครั้ง แต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำการกราบต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากี่ครั้งพี่น้องครับ อิบลิสมันไม่ได้กราบไหว้ต่ออัลลอฮ์มันไม่ได้สุญูดต่อนบีอาดัมแค่เพียงหนึ่งครั้งหมายถึงการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์แต่ เราเนี่ยนะครับมนุษย์หลายคนที่ยังทิ้งละหมาดยังทิ้งการสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานับครั้งไม่ถ้วนพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าเราจะทิ้งละหมาดมากแค่ไหนไม่ยอมสุญูดมากแค่ไหนแต่ถ้าเราเตาบัตตัวกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺก็จะยกโทษให้อัลลอฮฺก็จะอภัยโทษให้ แต่ด้วยกับความรุนแรงที่เราปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจะนำไปสู่จุดจบเหมือนอิบลิสพี่น้องครับมันจะนำไปสู่จุดจบ ไม่ต่างอะไรกับชัยฏอนที่ปฏิเสธการสุญูดต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับก็อยากจะฝากข้อคิดตรงนี้ไว้นะครับพี่น้องที่ยังทิ้งละหมาดพี่น้องยังฝ่าฝืนยังละทิ้งในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติที่เรียกว่าวาญิบให้กับ ตัวของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องซะกาตเรื่องการถือศีลอดเรื่องการละหมาดเรื่องการทำฮัจญ์นะครับหลัก5ประการนี้ถือว่าเป็นสิ่งมีความจำเป็นสำหรับพี่น้องทุกคนที่มีความสามารถนะครับ